Red เรื่องเริ่มต้นที่แฟรงค์อดีตเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ที่เกษียณและใช้ชีวิตอย่างเงียบๆในบ้านของตัวเอง ในเมืองเล็กๆ เขาใช้เวลาทั้งวันพูดคุยกับซาร่า เจ้าหน้าที่จากสำนักงานบำนาญที่เขาชื่นชอบและพูดคุยกันทางโทรศัพท์ทุกวัน แต่เขาก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิต และอดีตที่ทิ้งไว้เบื้องหลัง วันหนึ่งเขาถูกโจมตีโดยกลุ่มมือปืนที่มีการฆ่าเขา เขารอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์แต่รู้ว่าเขากำลังถูกตามล่า เขาจึงตัดสินใจกลับไปทำงานที่เขาถนัดอีกครั้ง หลังจากที่แฟรงค์รู้ว่าเขาถูกตามล่า เขาจึงตัดสินใจตามหาคนที่เคยร่วมงานกับเขาในอดีต เริ่มต้นด้วยการไปหาคนที่มีทักษะเฉพาะตัวได้รู้จักกันดี โดยการติดต่อไปยังโจ อดีตเพื่อนร่วมงานที่กำลังป่วยหนักในโรงพยาบาล โจเล่าให้แฟรงค์ฟังว่าเขากำลังถูกตามล่าเหมือนกัน และเตือนเขาว่าไม่ควรไว้ใจใคร ต่อมา แฟรงก์ก็ได้ติดต่อไปยังมาวิน อดีตเพื่อนร่วมงานจาก ซี ไอ เอ ที่มีบุคลิกแปลกประหลาด และไม่ค่อยรู้จักความกลัว มาวินเล่าให้ฟังว่าเขาก็ถูกตามล่าเหมือนกัน และมีข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แฟรงค์และมาวินร่วมมือกันหาคำตอบ เพื่อล้างแค้นให้ตัวเอง ทีมของแฟรงค์ขยายใหญ่ขึ้น เมื่อเขาไปเยี่ยมวิกตอเรีย อดีตมือปืนสาวสวยที่เก่งกาจในทุกการต่อสู้ เธอเพิ่งเกษียณจากงานนี้และใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบอยู่ในอังกฤษ แต่เธอยอมกลับมาช่วยแฟรงค์เมื่อเขาติดต่อไปขอความช่วยเหลือ ทีมที่รวมตัวกันประกอบไปด้วยแฟรงค์ มาวิน โจ วิกตอเรีย ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่เคยร่วมงานในภารกิจลับสุดยอดของรัฐบาลในอดีต พวกเขาค้นพบว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับโครงการลับที่มีชื่อว่า Nightshade ซึ่งเกี่ยวข้องกับการทุจริตและการปกปิดข้อมูลที่สำคัญจากรัฐบาลในอดีต นักการเมืองและเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคนมีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับโครงการนี้ และแฟรงค์คิดว่าเขาถูกตามล่าเพื่อให้เขาหุบปากเกี่ยวกับสิ่งที่เขารู้ ขณะที่ทีมของแฟรงค์พยายามหาความจริง พวกเขาก็ถูกตามล่าจากกลุ่มมือปืน และทหารรับจ้างที่ถูกจ้างมาเพื่อฆ่าพวกเขา ทีมต้องต่อสู้กับการตามล่าและหลบหนีจากสถานการณ์ที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่พวกเขาค้นพบว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเกี่ยวข้องกับอเล็กซานเดอร์ นักการเมืองที่เคยมีส่วนหนึ่งของโครงการไนท์เชด ซึ่งตอนนี้ได้กลายเป็นเป้าหมายหลักในการลบล้างข้อมูลที่เขาเคยมี เมื่อทีมของแฟรงค์ทราบว่าดันนิงคือคนที่อยู่เบื้องหลัง การสมคบคิดทั้งหมด พวกเขาตัดสินใจบุกไปที่คฤหาสน์ของเขาในที่สุด เพื่อหยุดแผนการของเขา พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับกองกำลังของดันนิงที่พยายามขัดขวางพวกเขา ในช่วงนี้ แฟรงค์และทีมงานของเขาต้องต่อสู้กับอุปสรรคทุกอย่างด้วยทักษะที่เหลือเชื่อ ทั้งการใช้อาวุธ การวางแผน และการใช้สัญชาตญาณของพวกเขาในที่สุด พวกเขาก็สามารถเข้าไปถึงดันนิงและเปิดเผยความจริงทั้งหมด ในช่วงสุดท้ายของเรื่องราวแฟรงค์และทีมได้จัดการกับดันนิงและการสมคบคิดที่เขาทำไว้กับรัฐบาล พวกเขาทำลายข้อมูลที่สามารถนำไปสู่การเปิดเผยความจริงได้ทั้งหมด ในขณะที่บางคนในทีมต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบากเกี่ยวกับอนาคตของตัวเขาเอง สุดท้ายแฟรงค์สามารถหลุดพ้นจากอดีตที่ตามหลอกหลอนและพบกับชีวิตใหม่ที่ไม่ต้องหลบหนีจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้น นอกจากนี้ซาร่าก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งสำคัญในชีวิตของเขา และทั้งคู่ก็เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น หนังจบด้วยฉากที่มีทีมของแฟรงค์แยกย้ายกันไปหลังจากที่ทำภารกิจสำเร็จ แต่ยังคงทิ้งคำถามบางประการไว้ในใจ เกี่ยวกับอดีตและสิ่งที่ยังไม่เปิดเผยทั้งหมดเกี่ยวกับโครงการ Nightshade ที่บางทีมันอาจจะไม่จบสิ้นแค่นี้